รายงานข่าว ฉกสี่ และนี่คือเหตุการณ์ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ได้มีกลุ่มมาเฟียกลุ่มหนึ่ง และ กลุ่มของทหารรับจ้าง ซึ่งเป็นทหารก่อการร้าย ได้มาเข้าโจมตี และบ่อนทำลาย ฐานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ บูรพาทิศ ฉกสี่ ทำให้มีเจ้าหน้าที่นั้นบาดเจ็บ และ กลุ่มมาเฟียนั้น ได้มีกลุ่มเสียชีวิต จำนวนมาก ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้น ได้มีการโจมตี ในการต่อสู้ ทำให้เกิดการปะทะกันดุเดือด และเป็นเหตุการณ์ที่ อุกอาจมาก เนื่องจากคนร้าย มากันเพียงแค่ สองถึงสามคน โดยมีหัวหน้ากลุ่มคนหนึ่ง ชื่อ เอล อดีตผู้นำทหารเกาหลีเหนือหรือ จักรพรรดิ โดนเมียทิ้ง เขานั้นได้ก่อเหตุเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เนื่องจาก โดนเมียทิ้งจนทำให้เกิดประสาทหลอน สุดท้ายแล้ว เขาจึง คับแค้นในอก ไม่มีที่ระบาย หาทางระบายโดยการ กราดยิง การระบายของเขานี้เกิดอาการเป็นที่ ประสาทหลอน คลุ้มคลั่ง เกิดการอาละวาด ทำให้เมืองวุ่นวายกันไปหมด จนถึงทำให้นั้น ชาวบ้านและผู้บริสุทธิ์ ได้เกิดความเดือดร้อนจากการกระทำของ นายโอ จักรพรรดิเกาหลีเหนือ เขานั้น ได้ปะทะกับเจ้าหน้าที่ เป็นเวลานาน และนี่คือ ภาพเหตุการณ์การต่อสู้ที่ดุเดือด โดย ผู้นำการต่อสู้ในครั้งนี้ คือ เอล ผู้นำการก่อการร้าย ที่หวังทำลาย ผู้บริสุทธิ์และเจ้าหน้าที่ โดยเจ้าหน้าที่พยายามที่จะต่อต้านเขาทุกวิถีทาง เพื่อให้เขาหยุด แต่ ด้วยความที่เขานั้นเคยเป็นอดีตทหาร ทำให้เขามียุทธวิธีในการต่อสู้ ทำให้ทหารนั้น มีการบาดเจ็บและเจ้าหน้าที่หน่วยของเรา ก็มีการบาดเจ็บไปบ้าง ทั้งนี้อยากฝากให้รู้ว่า ผู้ก่อการร้ายได้เสียชีวิตหมดรวมถึงนายเอล ครับ